Trader นะคะก็มาลุ้นด้วยกันนะคะเพื่อนๆมาลุ้นด้วยกันนะคะว่าวันนี้เราจะสร้างเม็ดเงิน100 ล้านในวันเดียวนะคะ การสร้างเงินในอากาศที่ไม่ต้องทำงานอะไรให้มันหนักมากนะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องทำงานให้มันหนักหักโหมมากนะคะ เพราะว่าการซื้อเทรดหุ้น การเล็งเทรดหุ้นเกี่ยวกับการ เล็งเกี่ยวกับ Stock Exchange นะคะ Stock Marketing นะคะ ช่วงนี้นะคะ S&P 500 NASDAQ นะคะ Nvidia นะคะ Tesla นะคะ เก็งเข้าไปเลยนะคะ Google ด้วยนะคะ Google แล้วก็เกี่ยวกับระบบ AI Tech ทุกอย่างนะคะเดี๋ยวเล็งค่าย Nvidia ไว้นะคะเพื่อนๆนะคะ ค่าย Nvidia เป็น AI chip นะคะ AI chip สำหรับ ซัดเข้าไปในข้อมูลเกี่ยวกับ Memorandum นะคะ เกี่ยวกับ Memorandum ที่ใส่เข้าไปในเครื่อง Data Machine เครื่องใหญ่นะคะ Industry เลยนะคะชิป